สวัสดีนักลงทุนสายคริปโตเคอเรนซีทุกท่านด้วยนะครับ กับผมกิตแอดมินและผู้สอนของเพจลุงรงทวยรวยลงทุนครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับของวันที่ 10 ตุลาคมปี 2021 โดยคลิปนี้จะไม่ได้เป็นการชี้นำแต่การลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเพียงการวิเคราะห์และแชร์มุมมองแผนการเทรด เพราะฉะนั้นแล้วครับผู้ลงทุนควรศึกษาและวางแผนให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งครับสำหรับเหรียญวันนี้นะครับที่เราจะมาดูกันจะมีทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับ ทั้งสิ้นได้แก่ Bitcoin ครับ ONT Fantom ครับ CHZ ครับ One Polkadot ครับ แล้วก็ XRP โดยตัวแรกเราจะมาดูกันที่ Bitcoin กันก่อนครับสำหรับ Bitcoin นะครับก็ยังให้แนวโน้มเดิมอยู่นะครับ แผนก็คล้ายๆเดิมเลยครับ ก็ยังวางกรอบ sideway นะครับอยู่ประมาณตรงนี้อยู่นะครับ โดยที่วันนี้นะครับวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เมื่อวานก็ดีดนะครับ rebound ขึ้นมานะฮะเด้ง rebound ขึ้นมาได้นะครับ ได้เห็นตรงนี้นะครับ แล้ววันนี้ก็ทำ doji นะครับ ซึ่งแท่งเทียน doji คือการอะไรครับ การสู้กันระหว่าง bullish นะครับกับ bearish นะฮะ สุดท้ายก็ bullish กับ bearish เนี่ยก็ demand กับ supply เนี่ยก็เท่าๆกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราเลยได้เห็นครับว่าราคามันจะนิ่งอยู่กับที่ครับ ก็จะมีการ reject การขึ้นนะฮะตัวไส้ด้านบน และก็ reject การลงนะครับไส้ด้านล่างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการเลือกทางนะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ย ถ้าผมให้แผนก็เราสามารถดู time frame สั้นๆนะครับ ได้แก่ตรงนี้ได้นะฮะ น่าจะตีแนวรับแนวต้านบริเวณนี้ได้นะครับนะฮะกรอบตรงนี้ครับ แนวต้านครับนะ และกรอบตรงนี้เป็นแนวรับครับ สังเกตอะไรไหมครับ สังเกตได้ว่าราคาเมื่อขึ้นไปด้านบนครับนะ เวลาราคาขึ้นไปด้านบนในกรอบแนวต้านราคาก็จะ reject ลงมาครับ ลงมาแนวรับก็จะมีแรงนะครับ แรงซื้อเข้ามา pull back กลับขึ้นมาได้ เด้ง rebound ครับ ก็กลับไปติดต้านต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ ถ้าอยากจะเล่นนะครับ เล่นสั้นๆนะ ผมแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ต้องการเล่นระยะสั้นอะไรใดๆเนี่ยครับ ก็สามารถซื้อนะครับแถวแนวรับครับ ซื้อแนวรับเพื่อไปขายนะครับแนวต้านได้ หรือขายแนวต้านครับหรือ short เนี่ยครับแถวแนวต้านเพื่อ take profit แถวแนวรับนะครับบริเวณโซนนี้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังรอเลือกทางอยู่นะครับ แต่ภาพระยะสั้นนะครับ ผมมองที่กรอบ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยครับก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับผมเป็นเล่นสั้นๆ กรอบนี้นะครับ โดยรอบสวิงตรงนี้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ลองดูนะครับ 3.66% นะครับผม 3.66%สำหรับคนที่เล่นสาย spot นะครับ ก็คงต้องเล่นแถวแนวรับอย่างเดียวนะครับนะ แล้วใครที่เล่น future ก็สามารถ short แถวแนวต้านด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้รอเลือกทางอยู่ครับ แต่ผมให้แนวโน้มว่าดูจากโมเมนตัมอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ น่าจะส่งขึ้นไปแถวแนวนี้ได้อยู่นะ แล้วจะขึ้นต่อไหมนะครับ ถ้าจะขึ้นต่อเลยก็คือต้อง break all time high ตรงนี้ไปให้ได้นะครับ แถวประมาณ 64,000 65,000เนี่ยครับ ยอด 5 ตรงนี้นะ ถ้าภาพตรงนี้นะครับ ถูกนะครับ ภาพตรงนี้ เบรกขึ้นไปได้นะครับ ก็จะยืนยันนะครับว่าน่าจะเป็น bullish trend ได้จริงๆนะครับ เป็น bull run ได้จริงๆ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ แล้วสุดท้ายลงต่อเนี่ยก็ให้แนวโน้มนะครับว่าเหมือนกับที่ลุงโฉลกวิเคราะห์เอาไว้นะครับ ว่ามีโอกาสนะครับว่าตรงนี้ B นะครับนะอาจจะเป็น flat นะครับรูปแบบพวก expanded flat หรือ running flat หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่อาจจะขึ้นมาเยอะๆนะครับ แล้วสุดท้ายลงมาเนี่ย B ขึ้น B มาลง C ตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ผมก็เท่านี้นะครับ ก็อยากให้นะครับนักลงทุนทุกคนนะครับ วางแผนให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งครับ แล้วก็วางจุด cut loss ไว้ให้ดีนะครับสำหรับตลาดในช่วงนี้นะฮะโดยเฉพาะ Bitcoin ที่ยังรอนะครับเลือกทางอยู่ แต่ดูถ้าสำหรับ Bitcoin Dominance ครับ น่าจะพบอย่างหนึ่งได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นรอบของอะไรฮะ น่าจะเป็นรอบของ Bitcoin เขานะครับนะ ก็สำหรับใครที่เป็นสาวก altcoin นะครับ ผม bias นะครับว่าถ้า BTC หรือ Bitcoin นะครับ น่าจะขึ้นมาแถว 60,000 ได้นะครับ ไอตัว BTC Dominance เนี่ยครับ น่าจะขึ้นมาบริเวณแถวแนวต้านตรงนี้ได้ แล้วพอถึงจุดนั้นจริงๆนะครับ ตัว Bitcoin ที่มาถึงเป้า 60,000 เนี่ย ถ้าสมมติว่าอยากเอา bearish จริงๆนะครับ ตรงเป้าสูงสุดตรงนี้นะครับ จะเป็นรอบนะครับในการรอบสิ้นสุดนะครับ อาจจะเป็น wave B ของ Bitcoin ได้แล้วสุดท้ายจะย่อลงมา ระหว่างนี้นะครับที่ย่อลงมาเนี่ย ตัว altcoin นะครับน่าจะ delay ขึ้นนะครับ ขึ้นไปทำ high นะครับ หลังจากตัว Bitcoin เนี่ยขึ้นมาทำ high เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นตาม timing ของเขาไปนะครับ อาจจะเป็น Bitcoin มาก่อนนะครับ แล้วตัวต่อไปเนี่ยนะครับ Bitcoin มาถึง 60,000 ก่อน และหลังจากนั้นค่อยร่วงครับ แล้วรอบที่2นะครับก็จะเป็น altcoin นะครับ เป็นรอบของ altcoin ที่อาจจะ delay นะครับ ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็ค่อยร่วงตาม Bitcoin มาทีเดียวนะครับอ่ะแผนนะครับ อันนี้คือมโนคร่าวๆไว้นะครับว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับว่า Bitcoin น่าจะมาก่อนแล้วสุดท้ายแล้วก็จะเป็นรอบของ altcoin ตามมานะครับอ่ะก็รอลุ้นดูครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นแผนนะครับ แชร์การวิเคราะห์นะครับ แชร์การมโนไว้ก่อนนะครับผมสิ่งที่ผมบอกไว้ว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะว่าพวก Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปทำ high ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอา altcoin นะครับขึ้นตามมาแล้วค่อยลงนะครับที่หลังเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่า Bitcoin นะครับอย่างเช่น all time high จุดนี้ครับ 14-15 เมษายนครับ แต่ถ้าเราไปดูพวก altcoin ตัวอื่นๆนะครับ BNB ก็ได้นะฮะนะครับขึ้นสูงสุดนะครับอยู่แถวพฤษภาคมนะครับก็delay ไปประมาณเดือนหนึ่ง ผมเลยคิดไว้ว่าเออถ้าสมมติว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นมาเพื่อจบรอบตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นมาก่อนครับนะขึ้นมาแล้วค่อยลงไปก่อนตัวแรกครับ แล้วพวก altcoin เนี่ยก็จะขึ้น delay ตามหลังกันมานะครับนะก็ประมาณนี้นะครับวิเคราะห์ตัว Bitcoin แล้วก็ Bitcoin Dominance นะครับว่ามีโอกาสว่ารอบตรงนี้รอบ Bitcoin ก่อนนะครับนะอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญ Bitcoin ในวันนี้นะครับผม ตัวต่อไปครับเป็น ONT ครับผมเป็นเหรียญที่มีคน request กันเข้ามานะครับ สำหรับ ONT นะครับ เดี๋ยวผมดูกราฟแล้วค่อนข้างสวยนิดนึงนะสำหรับผมเนี่ย นะครับ ค่อนข้างสวยครับ ค่อนข้างสวย เดี๋ยวลองดู time frame week กันก่อนครับ สำหรับ time frame week ค่อนข้างดูยากนิดนึงนะครับ พอดีว่าช่วงเนี้ย2018 เนี่ยลูดยาวลงมานะครับนะ จะดูยากนิดนึงไม่ดูท่าไม่ค่อยเป็น wave เท่าไหร่นะครับ แต่การขึ้นในรอบนี้ครับ อาจจะนับได้นะครับว่าอาจจะเป็น 1 2 ครับ แล้วก็ 3 4 5 เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวลองดู time frame day ก่อน ว่ามีโอกาสไหมนะครับว่าจบ impulse ไปแล้วนะครับ ดูภาพนะครับน่าจะจบ impulse ได้แล้วนะครับ ถ้าให้มโนคร่าวๆ ผมน่าจะวัดตรงนี้นะครับ 1 2 นะฮะ 1 2 ครับ3 อยู่จุดไหนน่าจะจุดนี้นะครับ นะฮะ4นี้เอาลึกนะครับเนี่ยแต่ไม่ overlap 1นะครับ ถ้าผมนับ 1 ตรงนี้ แล้วจบ 5 ตรงนี้ครับ โดยที่ 3 นะครับ ยอด 3 กับยอด 5 bearish divergence แค่ของ RSI นะครับผมนะ และหลังจากนั้นครับมาดู correction wave ครับ ผมน่าจะเจอ A แถวบริเวณนี้ได้เนาะ B นะครับ แล้วอาจจะเจอ C แล้วเรียบร้อยนะครับ วิเคราะห์คร่าวๆนะครับ ไว้อาจจะประมาณนี้ ได้นะครับผมนะ มีโอกาสครับ มีโอกาสว่าอาจจะจบแล้วนะครับ จบ A ยังไงครับ กี่ขาอาจจะนับนะครับ ผมอาจจะขอนับสัก 3 ขาก่อนแล้วกัน 1 2 3 นะครับนะ ครบ 3 ขานะฮะ อาจจะเป็นรูปแบบ flat นะครับ หรือ zigzag ว่านะ เดี๋ยวลองดูนะครับ การ retest B ผมถือว่า retest มาน้อยเนาะ เพราะฉะนั้นมีโอกาส zigzag ได้นะครับ 1 2 ครับ 3 4 5 นะครับ จบนะ น่าจะจบบริเวณนี้หรือไม่บริเวณนี้แล้วก็ได้นะครับสำหรับ A นะ 3 ขาแล้วตรงนี้ B นะครับ 1 2 3 นะครับ B แล้วก็ C ครับ ควรต้องมี 5 ขาด้วยกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยัง ให้แนวโน้มน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ 1 2 3 4 5มีโอกาสนะครับว่าอาจจะ ครบตรงนี้แล้วหรือเปล่า 1 2 ครับ 3 4อ๋อ overlap นะครับ อาจจะเป็น ending diagonal นะครับนะ จุดตรงนี้เพราะว่าเป็นจุดนะครับ เป็นคลื่นจบนะครับของ C ตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับว่าเกิด ending diag แล้วตรงนี้นะครับก็ จะเป็นคลื่นอะไรครับนะ น่าจะเป็น impulse ได้แล้วนะครับ แต่การมาโนตรงนี้นะครับก็ต้องมาพร้อมกับหน้าเทรดครับที่ risk ต่อ reward ต้องค่อนข้างคุ้มเนาะ เพราะว่าฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าจะขึ้น 1 มาเนี่ย ควรต้องลง 2 มาครับ 3 4 5 นะครับ อ่ะ คร่าวๆไว้ประมาณนี้เนาะฮะ นะครับขึ้นย่อยๆน่าจะประมาณนี้แต่การ retest ขึ้น2เนี่ยครับ สำหรับผมแล้วควรที่จะ retest ค่อนข้าง นะครับ ยังมาไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าสนใจ ONT เนี่ยนะครับรอเล่นคุ้มๆครับนะรอเล่น buy on dip นะฮะ รอเล่น buy on dip แถวๆนี้นะครับ ที่ผม มโนนะครับว่าน่าจะเป็นขึ้น2ให้กับเราได้ก็อยู่แถวกรอบนี้ครับนะครับกรอบเหลืองตรงนี้ซึ่งได้แก่นะครับต้นทุนแถวบริเวณ 0.92 นะครับจนถึง 0.85 นะครับนะ0. ขออภัยครับ 0.805 นะครับนะบริเวณนี้ก็น่าจะเป็นขึ้น2ให้กับเราได้แต่บางทีก็อาจจะเอาลึกอยู่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ไปอาจจะเอาถึง ฟิโบ 854 ก็เลยเป็นไปได้นะครับก็อาจจะประมาณนั้นเลยก็ได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วครับตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างทางตรงนี้นะครับไม่ต้อง นะครับยังไม่ต้องเล่นนะฮะจนกว่าจะย่อมาถึงโซนกล่องเหลืองของผมนะครับก็ถ้าหล่นมาของไอตัว สีกล่องสีเหลืองของผมได้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับกลับตัวได้เหมือนกันถ้าเป็นการ retest นะครับขึ้น2แล้วต่อไปเดี๋ยวขึ้น3เนี่ยโดยถ้าสำหรับใครที่ซื้อ buy on dip นะครับตรงนี้ไม่ทันก็มีอีกแนวโน้มหนึ่งครับคือเบรกครับนะ break high ตรงนี้ไปได้นะครับแถว wave 1นะครับ high ตรง1ตรงนี้นะครับก็จะลุ้นครับเป็นเป้า3ให้กับเราได้นะครับเพราะฉะนั้น ONT นะครับสำหรับผมนี่ในขณะนี้ถ้าอยากเล่นนะครับอยากเลือกเล่นเนี่ยเล่น buy on dip นะครับที่เป็นคลื่น2ให้กับเราได้นะครับโดยที่ ลองไปทำการบ้านดูได้นะครับว่าคลื่น2ที่สนใจเนี่ยครับนะ จะเอา Fibo ถึงขนาดไหนนะครับผม50ก็ได้นะครับ 61.8 76.4 85.4 ก็เป็นไปได้นะครับผมก็ลองเอาไปดูนะครับผมสำหรับกล่องเหลืองของผมผม วางแผนไว้ประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่าผมอยากเล่นจริงๆนะผมจะรับเล่นตรงนี้ทีเดียวนะครับผมสำหรับ ONT แผนก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวต่อไปครับเป็น Fantom ครับผม สำหรับ Fantom ครับนะสำหรับ Fantom ก็ break all time high เดิมไปได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าการขึ้นมารอบนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้นี้นะครับปึ๊บปึ๊บ นะครับ สำหรับ Fantom ครับผมรู้สึกนะว่าการขึ้นรอบนี้จะมีบางอย่างนะครับที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงคือราคาครับนะราคาทำ higher high นะครับแต่ AO นะครับ เป็นไงฮะ AO ทำ bearish divergence นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ย Fantom นะมีโอกาสครับตรงนี้ 3 4 นะครับ แล้วเดี๋ยวขึ้นไป 5 นะครับ โดย 5 ตรงนี้เนี่ย เป้าหมายคร่าวๆสำหรับผมอะคือแถวต้นทุนบริเวณนี้นะครับ นะฮะซึ่งก็มีโอกาสครับว่ามันไม่จำเป็นต้องขึ้นมาเป๊ะๆนะครับ แถว 2.5 ก็ได้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วจบรอบก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับมุมมองผมนะครับ Fantom มีโอกาสนะครับว่าภาพระยะสั้นมีโอกาสจบรอบได้แล้วนะครับ อยู่เหมือนกันนะ ก็คือการ retest เข้ามาใกล้ๆFibo 161.8 ของผมนะครับโซนบริเวณนี้ที่ผมนับนะครับ ขึ้น 3 4 นะครับ ไป 5 เนี่ยน่าจะเจอตรงนี้แล้วนะครับ 161.8 นะฮะ ก็รอลุ้นดูครับว่าสุดท้ายแล้วจะเอาขึ้นไปได้หรือเปล่า แต่สำหรับมุมมองผมนะ ผมจะไม่ไล่และเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ารู้สึกโมเมนตัมนะครับอ่อนแรงนะฮะในการขึ้นมารอบนี้อ่อนแรงลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น บริเวณใกล้ๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ตีไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กล่องเหลืองตรงนี้ของผมเนี่ย ตั้งแต่ต้นทุนบริเวณ 2.44 นะครับ จนถึง 2.63 เนี่ย ก็คือโซนบริเวณในการขายสำหรับผมนะครับ ส่วนผมที่ไม่มีของนะครับ ถ้าจะเล่น future ผมจะเล่นหน้า short อย่างเดียวแล้วนะครับ ผมจะไม่เล่นหน้า long เนาะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังยึดมั่นนะครับในการเป็น bullish ของเขาได้นะครับ ก็ต้องเบรกนะครับนะ ต้องเบรก 2.56 ไปได้และยืนเหนือนะฮะ เบรกไปได้และยืนเหนือนะครับ ยืนเหนือบริเวณนี้ได้ test รอบถัดไปครับ ก็ไป 3.57 นะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ แต่สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยสำหรับแผนของผมเนี่ย ผมจะไม่ไล่ long เด็ดขาดนะครับ ส่วนบริเวณนี้คือผมต้องทำการ short นะฮะ อ่ะ ก็แชร์ประมาณนี้ครับสำหรับ Fantom นะครับ ผมเหรียญตัวต่อไปได้เลยครับ เหรียญตัวต่อไปเป็น CHZ นะครับ อ๋อ รู้สึกผมจะพิมพ์ผิดหรือเปล่านะครับ CSZ นะฮะ รู้สึกน่าจะ CSZ นะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน C ครับ C นะ CHZ นะครับผม พอดีพิมพ์ผิดนะครับ ปึ๊บปึ๊บ สำหรับ ตัวนี้นะฮะ เท่าที่ดูนะครับ Time Frame Day เนี่ย เจอ 1-2 หรือเปล่านะ เจอ 1-2 หรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ค่อนข้างลึกหน่อยนะ ถ้า 1-2 ตรงนี้ผมน่าจะนับได้นะครับ ว่าน่าจะเป็น 1-2 ของภาพใหญ่นะ สวยนะครับนะ ถ้ายึดตรงนี้นะครับ ภาพใหญ่เนี่ย 1-2 นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยสักขึ้น 3 นะครับ ก็เอาบริเวณนี้ 4 5 นะครับนะ 5 ตีคร่าวๆเป็น 5 fail ไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น CSZ ผมรู้สึกว่า ถ้า 2 นะครับ ภาพใหญ่เนี่ย ตรงนี้เป็นคลื่น 2 2 ตรงนี้น่าจะเป็น 2 นิสัยสะสมนะครับ นิสัย sideway นะ เพราะฉะนั้นสวยครับสำหรับผมเนี่ยสวยนะฮะ แต่ถ้าอยากเล่นจริงๆ เราต้องยึดมั่นในหน้าเทรดนะครับ เป็นหลักนะ ผมจะขอใช้ตรงนี้เป็นหน้าเทรดแนวรับแนวต้านทั่วไปนะครับผม นะครับ ผมวางกรอบไว้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มีการ reject ในการขึ้นนะครับของภาพ time frame day ผมขอไม่นับตรงนี้นะครับว่าเป็นจุดสำคัญแล้วก็ย่อลงมาเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าอยากเล่นจริงๆผมมีแผนนะครับว่าเราสามารถนะครับเราสามารถไล่เล่นซื้อได้นะครับเมื่อเบรกนะครับกรอบ 0.352 นะครับไปได้เนี่ยก็ follow buy ซื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นกรอบตรงนี้เนี่ยครับก็น่าจะเป็นกรอบสะสมนะครับ ถ้ายังไงถ้าไม่ใครไม่มีของนะครับและสนใจเหรียญตัวนี้นะครับก็ลองสะสมแถวบริเวณนี้ดูก่อนได้นะครับ แต่ถ้าอยากเอาแผนไอ้ตัวแนวต้านเส้นกดเนี่ยมันผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะตัวนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าให้ผมลอง ดูแนวต้านเส้นกดน่าจะ เจอแล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับ นะฮะตรงนี้นะครับเบรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น buy on dip กรอบตรงนี้น่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าอยากเล่นจริงๆ รอเบรกกรอบสะสมนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญตัวนี้สำหรับผมนะค่อนข้างน่าสนใจเลยอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติว่าพื้นฐานเขาดีด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมลอง ดู Market Cap เขาก่อนว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับว่าน่าจะมานะครับ อยู่ในอันดับ 64 นะครับ น่าสนใจนะ น่าสนใจเดี๋ยวผม คิดว่าผมต้องทำ list ไว้ก่อนนะครับ น่าสนใจอยู่ นะครับ ถ้าเบรก2ไปได้ตรงนี้นะครับ เบรกกรอบ 2 ไปได้นะฮะ ก็มีโอกาสครับว่าถ้า extend ขึ้น 3 เนี่ย นะครับ เดี๋ยวลองมาโนให้นะครับว่าจะไปได้ถึงขนาดไหนเนาะ นะครับ มีโอกาสนะครับว่าอาจจะขึ้นมา 1 ต่อ 1 ก็ได้ครับ อย่างน้อยๆ น่าจะเห็น 1.09 นะครับนะ 1.09 ถึง นะครับ อาจจะเป็นแถวๆนะฮะ 1.66 เลยก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้อาจจะเอาขึ้น 3 หรือขึ้น 5 ก็ได้นะครับ ผมเอาแบบว่าอาจจะเป็น 5 fail นะครับ เราน่าจะได้เห็นนะฮะ สัก กรอบตรงนี้ครับ ตั้งแต่บริเวณ นี้นะครับ ตั้งแต่บริเวณ 1.09 ครับ1ถึง 1.66 นะครับ ถ้ามีโอกาสเป็นรอบ bull run สำหรับคริปโตเคอเรนซีได้เอาคอยน่าจะมานะครับ ตัวนี้เนี่ย Market Cap อันดับนะฮะ 64 เนี่ย น่าสนใจนะ น่าสนใจ เหรียญราคาเบาด้วยนะครับ ประมาณ 0.3 ดอลเนี่ย นะ มีโอกาสครับ มีโอกาสมาได้ แต่กรอบนี้นะครับ รอครับ ว่าจะเบรกกรอบสะสมเมื่อไหร่ ถ้าเบรกได้เมื่อไหร่นะครับ น่าจะได้เห็นจุดพลุนะครับนะ ได้นะครับผม นะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ แผนการประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมสำหรับ CHZ ครับ ตัวต่อไปครับเป็น One Harmony ครับผม สำหรับเหรียญ One Harmony นะครับ จากที่ผมเคยมองนะว่าผม รู้สึกว่าผมจะ bias ไว้อยู่เนาะว่าตรงนี้มีโอกาสนะครับว่าจะเป็น B หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ นี่นะครับ สุดท้ายเบรกกรอบเหลืองมาได้ครับ เพราะฉะนั้นน่าจะยืนยันได้อย่างหนึ่งนะครับว่าการขึ้นมาตรงนี้นะครับ มีสิทธิ์ว่าเป็น 5 ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ทำไมผมถึงมองเป็น 5 นะ ผมลองดูนะครับภาพคร่าวๆสั้นๆนะตรงบริเวณนี้นะครับมีโอกาส 1 2 ครับ และตรงนี้ 3 ฮะ 4 ครับ และไป 5 นะครับ โซนตรงนี้นะครับสำหรับผมถือว่ามีโอกาสนะครับจบรอบได้อยู่เหมือนกันนะฮะก็รอลุ้นดูครับว่าสุดท้ายแล้วจะหลุดแถว 0.229 ไปได้หรือเปล่า ถ้าสมมติสุดท้ายแล้วหลุด 0.229 นะครับก็มีโอกาสว่าจบรอบได้แล้วนะครับ แต่อย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสจบ 5 นะครับ มีโอกาสจบ 5 ได้ยังไง เพราะว่าตรงนี้ 3 นะครับกับตรงนี้ 5 นะครับ 3 4 5 นะครับนะ 3 4 5 ตรงนี้เนี่ย นะครับ bearish divergence นะครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับ One Harmony สำหรับผมเนี่ย เล่นนะครับ short นะครับน่าจะปลอดภัยกว่านะ แต่โดยการ short ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้ามีโอกาส 5 extend ได้ถึงขนาดไหนนะ ผมอาจจะให้ถึงแถวบริเวณ 161.8 เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยภาพยังไม่ชัดนะว่าให้เรา short ได้เลยนะครับนะ ก็รอแท่งเทียนแบบว่าบอกในภาพย่อยก่อนนะครับสำหรับไอ้พวก time frame สัก 1 ชั่วโมง 30 นาทีหรือ 4 ชั่วโมงเนี่ยครับว่า bearish divergence ต่อเนื่องนะครับ ผมก็อาจจะนะครับ ผมก็อาจจะ ดักนะครับ short ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองทำการบ้านดูอีกทีนะครับสำหรับผมแต่สำหรับผม One Harmony เนี่ย extend ได้ถึง 0.33 เนาะผมเลยยังไม่รีบเท่าไหร่นะครับ รอดูภาพย่อยของเขาก่อนว่าฟอร์มตัวเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับ One Harmony ถ้าใครนะครับมีต้นทุนนะฮะบริเวณดีๆแล้วเนี่ยต้นทุนถูกๆเลยนะครับ บริเวณนี้ก็ควรค่านะครับนะ บริเวณนี้เป็นต้นไปเนี่ยควรค่าที่จะ รินขายล็อกกำไรไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เล่นระยะสั้นถึงเล่นระยะกลางนะครับผมนะก็อย่าเพิ่งประมาทกันนะครับสำหรับตัวเหรียญตัว Bitcoin หรืออะไรพวกนี้ก็ยังค้างนะครับว่าบางคนยังอ่านว่าเป็น bearish ได้อยู่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้น altcoin มีสิทธิ์ว่าภาพตรงนี้มีสิทธิ์จบรอบได้อยู่เหมือนกันนะครับที่ผมมองเนี่ยนะ ภาพแค่รอบสวิงตรงนี้เนี่ย1 2 3 4 5 5 ครบได้แล้วนะนะ5น่าจะครบได้แล้วนะครับบริเวณตรงนี้ก็รอลุ้นกันดูครับว่าจะ extend ขึ้นไปได้ถึงขนาดไหนแต่ถ้าจุดหนีตายของเราครับก็คือหลุด 0.22 นะครับสำหรับ One Harmony นะครับผม ตัวต่อไปครับเป็น Polkadot ครับผม สำหรับ Polkadot นะครับก็ มาถึงกล่องเขียวของผมแล้วเนาะก็ตอนนี้เนี่ยที่เล่นนะครับถ้าสามารถเล่นได้คือเล่นตรงเบรกแนวต้านเส้นกดบริเวณนี้นะครับซึ่งใคร follow buy ไปก็ยินดีด้วยนะครับก็กำไรเรียบร้อยแล้วแต่เท่าที่ผมมองอ่ะผมมองไว้ว่า กรอบเขียวนะครับกรอบเขียวตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นกรอบที่ค่อนข้างเป็นนะฮะเป็น แนวต้านให้กับเราได้อยู่นะครับก็ต้องรอนะครับว่าลุ้นว่าจะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่านะโดยที่กรอบนี้ผมดูจากอะไรนะครับผมดูจากแนวต้าน volume นะครับนะว่าโซนนี้นะครับยังมี volume กองกันอยู่นะฮะแล้วประจวบกับนะครับเป็น แนวต้านนะครับ โซนที่ค่อนข้างตึงสำหรับ ตัว retracement Fibo ของผมนะและอีกอย่างหนึ่งก็ จะเป็นโซนครับที่ อะไรฮะที่เคยเป็น high นะครับโซนบริเวณที่เคยเป็น high ในรอบประมาณวันที่14นะครับ กันยานะครับ14-15 กันยาแถวๆนี้นะฮะเพราะฉะนั้นโซนนี้นะครับก็ยังถือว่าน่าเป็นห่วงสำหรับผมอยู่เนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีต้นทุนดีนะครับอาจจะ buy on dip แถวตรงนี้หรือแถวตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่เล่นระยะสั้นนะครับก็อาจจะขายแล้วกำไรไว้ได้ก่อนนะฮะแต่ใครที่เล่นระยะยาวนะครับก็ทนถือครับนะถ้าสมมติว่าเกิดเหตุอันใดขึ้นนะครับที่อาจจะเบรกไปแล้วกลับมา retest นะครับย่อมาตรงนี้อีกทีท่านต้องกล้ารับนะครับท่านต้องกล้ารับเพิ่มนะสำหรับคนที่เล่นระยะยาวนะครับผมมีแนวโน้มนะว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะอะไรครับ ตรงนี้นะครับเป็น นะครับตีเป็น trend line ได้อยู่นะครับ trend line แนวรับ uptrend นะครับก็มีสิทธิ์ครับว่าอาจจะย่อลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทกันนะครับสำหรับ Polkadot เนี่ยนะก็มีวันนี้เนี่ยทำแท่งเทียนแบบว่า reject อยู่นะครับก็รอลุ้นครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมแต่สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นโซนแนวต้าน ที่มีนัยสำคัญสำหรับผมนะผมไม่กล้าไล่ long ตรงนี้เด็ดขาดนะครับ สำหรับ Polkadot แผนประมาณนี้นะครับผม ตัวต่อไปเป็นเหรียญตัวสุดท้ายของเราแล้วนะครับเป็น XRP นะครับโดยที่คนที่ request กันเข้ามาในนี้นะครับขอเป็น XRP แบบ ไม่แน่ใจนะขอ XRP กับผมเป็นไทยบาทนะครับคุณอะไรเอ่ยนะ คุณคลิปนะครับขอเป็นไทยบาทนะครับเดี๋ยวลองดูให้เป็นไทยบาทนะครับ XRP USDT นะครับขอเป็นโบก อ๋อขออภัยครับเป็นไทยบาทนะ ครับ อาจจะเอาของ Bitkub นะครับ ภาพตรงนี้อาจจะอ่าน week นะครับอาจจะ 1 2 ก็ได้นะ 1 2 แล้วตอนนี้กำลังฟอร์มขึ้น 3 หรือเปล่านะก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ถ้าโซนตรงนี้ retest เป็นผมหรือเปล่านะ ขึ้นมาโซน retracement ของผมนะครับ เพราะฉะนั้น XRP สำหรับผมเนี่ย นะครับ ก็บริเวณแนวต้านเนี่ยครับ คือทั้งโซนนะครับ บริเวณนี้เลย เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ย ถ้า bias จากส่วนตัวผมนะครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่น่าเล่นนะสำหรับผมผมจะไม่เล่นนะครับ ถ้าราคามาอยู่แถวนี้แล้วนะครับ ถ้าอยากเล่นจริงๆ ควรเล่น แนวต้านเส้นกดนะครับ แถวบริเวณตรงนี้นะ ที่เบรกมาได้นะครับ เบรกมาได้ชุดนี้เนี่ยเล่นระยะสั้นได้อยู่เหมือนกันครับ แต่ภาพตอนนี้นะครับ มันต้องเล่นในภาพระยะกลางถึงระยะยาวสำหรับผมเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นโซนที่ ดูท่านะครับว่ามันจะเป็นแนวต้านในกรอบนี้ได้เลย มีสิทธิ์นะครับว่าที่ขึ้นมาตรงนี้ถ้าไม่เอา bullish ต่อนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะลงมาได้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับผม XRP โซนแถวแถวกล่องเหลืองนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นมากล่องเหลืองแถวบริเวณไหนนะครับ ผมถือว่าเป็นแนวต้านของผมหมดนะ แต่ถ้าอยากเล่นว่าเป็น bullish จริงๆนะครับสำหรับผมเราไปเล่น break all time high เดิมไปเลยนะครับ อาจจะแถว 56 บาทนะครับ เอ้ย ขออภัยครับ 65 บาทนะ หรืออาจจะ 54 บาทเป็นต้นไปนะครับนะ กรอบบริเวณนี้รอ break all time high ไปได้นะครับ ถึงจะค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ แล้วดูอีกอย่างนะครับตัวโมเมนตัมนะครับฟ้องลงหมดนะ ในการขึ้นตรงนี้นะครับ ยังไม่เบรกแนวต้านเส้นกดนะครับได้อะไรใด ๆ เลยนะ เพราะฉะนั้น XRP สำหรับผมนะครับ จะไม่ไล่ long เด็ดขาดบริเวณโซนนี้นะครับ ถ้าอยากเล่นจริงๆสำหรับผมผมจะไปเล่น buy on dip ทีเดียวนะครับ โดย buy on dip แถวแถวตรงนี้ผมขอนับตรงนี้นะ เป็นน่าจะเป็น A B C นะครับ โดยที่ถ้าจะไปซื้อ C เนี่ยซื้อตรงไหนนะครับ กรอบตรงนี้ครับสำหรับผม นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นสีเขียวนะฮะ นะครับ XRP ถ้าผมเล่นนะ ผมมองว่า ก็ยังเบรก ก็ยังไม่เบรกกรอบนะ ยังเป็น downtrend อยู่นะครับ ภาพใหญ่ยังเป็น downtrend อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยขึ้นมาโซนนะครับ แนวต้านสำคัญและอาจจะไหลลงมาต่อนะครับ โดยที่ต้นทุนสำหรับผมถ้าอยากเล่น buy on dip หรือเล่นซื้อของถูกนะครับ เอาบริเวณกล่องเขียวของผมนะครับ ตรงนี้เนาะ ประมาณกี่บาทเอ่ย 28 บาทนะครับ จนถึงประมาณ 23.5 บาทนะครับ รอนะครับ รอเล่นทีเดียวแถวตรงนี้นะครับ น่าจะคุ้มกว่านะครับ หรือไม่งั้น จะมีอีกแผนครับ คือเล่น break all time high อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยเบรกแนวต้านเส้นกดนะครับนะ เส้นกดตรงนี้เบรก ถ้าอยากเล่นเบรกก็เล่นได้นะครับ ก็คือเบรกอย่างนี้รอ retest ครับ แล้วค่อยขึ้นไปจริง แต่ถามว่าในการขึ้นไปตรงนี้สำหรับผม reward ที่ได้นะครับ อาจจะเป็นแนวต้านแถวแค่ 54 เหรียญพอนะครับ เพราะว่าโซนแถวนี้เนี่ย นะครับ มี ราคาที่มีนัยยะสำคัญอยู่รออยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว volume ก็ฟ้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 50 บาทถึง 54 บาทเป็นต้นไปเนี่ย สำหรับใครที่เล่นระยะสั้นน่าเทรด breakout นะครับแนวต้านเส้นกดตรงนี้นะครับ รอเบรกและรอ retest นะครับ ค่อยรับซื้อแล้วไป take profit สั้นๆได้นะครับ 50ถึง54 นะฮะ นะครับสำหรับเล่นสั้นก็เล่นประมาณนี้ได้อยู่นะครับ แต่สำหรับมุมมองผมเนี่ยถ้ารอเล่นระยะยาว ซื้อกรอบเขียวนะครับนะกล่องเขียวของผมนะครับ28นะครับจนถึง 23.5 นะครับบริเวณตรงนี้จะค่อนข้างคุ้มที่สุดและปลอดภัยที่สุดให้กับเราได้นะครับสำหรับ XRP สำหรับการวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับของวันที่ 10 ตุลาคมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง 2 ช่องทางไว้ด้วยนะครับผมคลิปของวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ